สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2568 เป็นวันที่ดาวศุกร์เนี่ยย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูว่าย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีตุลนะคะ วันที่ 16 กันยายนเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกรกฎไปที่ราศีสิงห์ ทีนี้อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2568 เป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุตัวคุณเองเลยนะ กับเรือนมรณะ เราก็รู้ว่าตนุอยู่เรือนราภะเนี่ย เขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยจะมีโชคลาภมีลาภอยู่เนืองๆแต่ทีนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าลาภเนี่ยมันแต่ละคนมันแตกต่างกัน อย่าไปพุ่งเป้าในเรื่องการเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะมันอาจจะเป็นเรื่องของการได้ของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ รวมถึงตัวคุณอาจจะมีเขาเรียกร่างกาย อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ได้นะ หรือตัวคุณเองมีความสุขก็ได้ มีความสุขในเรื่องอะไรล่ะ แต่ละคนนั่นแหละ ในเรื่องของรับผล หรือบางคนน่ะอาจมีสามารถหาช่องทางให้เกิด รายได้เกิดขึ้นก็ได้ค่ะเห็นไหมแต่ละคนมันแตกต่างกันไปก็ดูไปนะคะ ทีเนี้ย ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะอยู่เรือนราภะเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะทำให้เกิดลาภผลของคุณ ทีนี้ลาภผลเกิด มันอาจจะเป็นเช่น บางทีอาจจะมีคนเขา คนก็เรียกคนต่างถิ่นต่างแดนมาเยี่ยมคุณเนี่ยอาจจะซื้อขนมซื้อของสวยของงามมาฝากคุณก็ได้เหมือนกันนะ อย่าไปพุ่งเป้าในเรื่องเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ได้ ลาภจากคุณแม่ ได้มรดกก็ได้ หรือบางคนได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคทีเนี้ย ถ้า จากการเสี่ยงโชคเขาบอกว่าแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่เกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุ ทะเบียนรถ หรืออายุ ก็ว่ากันไปนะคะ บางคนจะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ในกรณีต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราเนี่ย มีญาติพี่น้องไหมทำธุรกิจหรือเปล่ามีสื่อทำสื่อออนไลน์ไหมอย่างเงี้ยแต่มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องดูดีๆนะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่ง มุมลบนั่นคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรล่ะ อาจจะเป็นนี่แหละ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้ลาภนั้นเนี่ย มันติดขัดมีปัญหาติดอย่างไร ก็ต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ รวมถึงโรคภัยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ให้ไปดูตาม เรียกว่าเหตุการณ์ที่แต่ละคนจะเจอกัน แล้วก็มองนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม หรือเรื่องของสุขภาพเนี่ยยังแก้ไขกันได้อะไรกันได้อยู่นะ อย่าเพิ่งไปกังวลซะ เรียกว่ากังวลกันมากนะคะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะว่าแต่ละคนเป็นเรื่องของอะไรลาภผลนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ